Still fuck up. Still waters.
สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋มีรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดประหยัดมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้แนะนำคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios 1.5E คันนี้ได้เป็นปี 2017 นะคะ ราคาพิเศษสุดๆ 359,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เกดจะพาไปชมในส่วนของตัวรถกันนะคะ เราจะเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ด้านหน้าของตัวรถ โคมไฟจะได้เป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะคะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลย ทุกอย่างยังอยู่ครบๆนะคะ ดวงไฟใสๆ แบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้าเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะ ไฟยังสวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยด้านล่างนะคะจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ตัวกันชนจะเป็น black grille ด้านหน้าตรงนี้บอกได้เลยว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์สบายใจได้ค่ะ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยเปลี่ยนสี เล่มทะเบียนยังอยู่ครบสมบูรณ์มั่นใจได้ 100% ค่ะ ตัวกระโปรงด้านหน้าตรงนี้ก็ยังสวยๆนะคะ ไม่มีรอยบุบุ๋มใดๆเลย สันเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ยังสวยๆคมๆแบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถัดไปไปดูส่วนของล้อนะคะ ล้อของคันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นขอบ 15 ค่ะ ส่วนตัวยางตัวนี้จะได้เป็นยางปี 22 เลยนะคะ สะพานยางยังลึกๆใช้งานได้อีกนานค่ะ ซุ้มล้อต่างๆนะคะ ก็ยังสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีการใช้งานมาหนักแน่นอนค่ะ รถคันนี้ โอเค เดี๋ยวถัดไปนะคะ ไปดูในส่วนของกระจกข้าง กระจกข้างของคันนี้นะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ ถือว่าสวยสมบูรณ์แบบออกแนวโฉบเฉี่ยวสปอร์ตนิดนึงค่ะ แล้วถัดมานะคะ มาดูของกระจกของรถคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นฟิล์มรอบคัน 60 ค่ะ เป็นฟิล์มเดิมจากโรงงานนะคะ ถัดไปเราไปดูในส่วนของด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ แผงประตูข้างตรงนี้เป็นแผงพลาสติกขึ้นรูปนะคะ สลับกับสีออกสีน้ำตาลสีเบจนิดนึงนะคะ ถือว่าเป็นสีที่สวยงามหรูหรามากค่ะ มีช่องวางแก้ว มีชุดลำโพงต่างๆ ซอกตรงนี้นะคะ ยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างยังเป็นโครงเดิมจากโรงงานเลยค่ะ รถไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ตัวเบาะนะคะ เป็นแบบทูโทนค่ะ เป็นเบาะผ้าแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย เป็นพรีเมียมมากเลยค่ะตัวปรับเบาะจะเป็นแบบมือยกนะคะ ตัวน็อตต่างๆตรงเสาบีตรงนี้บอกได้เลยว่ารถไม่เคยโดนขันโดนไขใดๆแน่นอนค่ะน็อตยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวถัดไปเราไปดูในส่วนของห้องด้านผู้โดยสารด้านหลังตรงนี้นะคะ แผงประตูข้างเป็นขึ้นรูปเป็นพลาสติกสีดำนะคะ ทุกอย่างยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยค่ะ มีชุดลำโพงให้ด้านในตรงนี้ ก็เป็นเบาะพรีเมียมแบบสีแบบ two-tone นะคะ ได้เป็นแบบ3หมอน ทุกอย่างยังสมบูรณ์แบบไม่ได้ใช้งานมาเยอะแยะอะไรเลยค่ะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวถัดไปไปดูในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟแบบ two-tone LED แบบนี้นะคะ โลโก้ Toyota อย่างต่างยังอยู่ครบนะคะ Toyota Vios คันนี้เป็นรุ่น E นะคะ ปี 2017 เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราจะไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระ ถือว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ ลูกค้า ด้านในตรงนี้สันคานตรงนี้นะคะ ยังเดิมๆนะคะ ตรงๆแบบนี้เลย ไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ มาดูด้านในกันตรงนี้นะคะ จะเป็นยางอะไหล่นะคะ มีชุดต่างๆ ถือว่ารถคุ้มมากๆค่ะลูกค้ากับรถคันนี้ นี่คือสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ เพราะว่า รถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ รับประกันตรงนี้ได้เลย เพราะรถของเราเป็นรถเกรด A คัดพิเศษค่ะสำหรับลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ รีบโทรหาเก๋เลยนะ 0834300683 บอกได้เลยว่าคุณจะได้รถดีคุณภาพเกรด A เกรดพรีเมียมแน่นอนค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปกันต่อนะคะ เราไปดูในส่วนของด้านหลังห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะ แผงข้างประตูด้านนี้ก็จะขึ้นรูปเป็นพลาสติกสีดำนะคะ ทุกอย่างยังสมบูรณ์แบบใช้งานได้ปกตินะคะ ยังใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านในตรงนี้ก็จะได้เป็นหมอนแบบ3หมอนตัวกระจกด้านหลังเราไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะ ถือว่าด้านในตรงนี้นะคะ ถือว่ากว้างขวางเหมือนกันมีที่วางแก้วให้ด้วย1จุดนะคะ ถือว่ารถคันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆค่ะลูกค้าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในห้องของฝั่งคนขับนะคะ แผงประตูข้างตรงนี้ก็เป็นแผงประตูข้างขึ้นรูปเป็นพลาสติกสีดำนะคะ สลับกับสีน้ำตาลแล้วก็มือจับเป็นสีดำนะคะ ตัวปรับกระจกตัวปรับต่างๆเป็นแบบไฟฟ้านะคะดูมีตัววางแก้วมีชุดลำโพงยังสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติค่ะ ด้านในตรงนี้เบาะเป็นแบบเบาะพรีเมียมนะคะ เป็น two-tone แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะคะ ปรับได้6ทิศทางค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราจะไปดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อนะคะ พวงมาลัยจะได้เป็นแบบ3ก้านนะคะ พวงมาลัยตรงนี้จะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง มีแอร์แบ็กคู่มาให้ด้วยนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของตัวปรับกระจกต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ ตรงนี้จะสามารถวางแก้วได้ค่ะสำหรับฝั่งคนขับนะคะ คอนโซลด้านหน้าตรงนี้สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆเลยนะคะ รถใช้งานมาน้อยจริงๆ ใครได้รถไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะลูกค้า ตรงนี้เป็นที่วางเอกสารนะคะ เก็บคู่มือต่างๆของรถนะคะ ส่วนตัววิทยุนะคะ จะเป็นเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย เป็นเครื่องเล่นวิทยุ CD เล่นวิทยุได้นะคะ เครื่องปรับแอร์เป็นแบบปรับแมนนวลนะคะ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ ถือว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะคะ แล้วก็มือเบรกเป็นแบบนี้เลยเป็นแบบมือยกค่ะ มีช่องวางของตรงนี้ ถือว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานรีบโทรหาเก๋ด่วนเลยนะ รถคันนี้ราคาแค่ 359,000 บาท ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ
6,000 กว่าบาท
เดี๋ยวถัดไปเราจะไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ ห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ CVT 7 สปีดค่ะ ถือว่ารถคันนี้นะคะ ห้องเครื่องนี้ไม่มีร่องรอยน้ำมันหยดไม่มีรอยใดๆเลยนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย แล้วตัวฝากระโปรงตรงนี้นะคะ ยังเป็นเดิมๆจากโรงงานเช่นกันค่ะ ซีลซิลิโคนต่างๆ ยังสมบูรณ์แบบน็อตทุกตัวไม่เคยโดนขันโดนไขมาแน่นอน ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าซื้อรถกับทางเพชรยนต์รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยเปลี่ยนสี เล่มทะเบียนยังอยู่ครบสมบูรณ์มั่นใจได้ 100% ค่ะ ซื้อรถกับทางเราสบายใจได้ค่ะลูกค้า เพราะเราจะดูแลกันเหมือนญาติพี่น้องเลยนะคะ สบายใจได้เลยค่ะ ติดขัดอะไรสงสัยตรงไหนนะคะ โทรหาเก๋ด่วนเลยไม่ว่าจะเป็นก่อนการขายหรือหลังการขายนะคะ เก๋ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนะคะ ถ้ายังไม่มีรถขับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เก๋แนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios 1.5E คันนี้ได้เป็นปี 2017 ค่ะ ราคาเพียง 359,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่รีบโทรศัพท์หาเก๋เลย เก๋จะได้จับจองแล้วก็ทำเรื่องของไฟแนนซ์ให้นะคะ ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ พรุ่งนี้เก๋จะมารีวิวคันไหนรุ่นไหนอย่างไร ฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
Still, still waters deep.